กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวิทยาแก้วภราดัยนะครับ ประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษา รายงานผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งประกอบด้วย ท่านสสคุณากร มั่นนทีไรนะครับ รองประธานคณะอนุกรรมาธิการ ท่านสวอังคณานิรภัยจิตรองประธานคณะอนุกรรมาธิการ ท่านชนทิชาแจ้งเร็วนะครับเลขานุการคณะอนุกรรมาธิการ และคุณนิตยามีศรี อนุกรรมาธิการพร้อมทั้งคณะนะครับ ขออนุญาตที่จะสรุปรายงาน และข้อสังเกตในปัญหาเรื่องเรือนจำทัณฑสถาน ที่มีลักษณะของที่เราพูดกันว่านักโทษล้นเรือนจำนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัจจุบันเรามีประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เรามีเรือนจำและทัณฑสถานทั้งสิ้นนี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ หลายแห่งเป็นทัณฑสถานที่ก่อสร้างมาช้านาน ยกตัวอย่างบางจังหวัดนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นี่ เป็นเรือนจำที่เก็บพิพิธภัณฑ์ได้เลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะครับ มีเรือนจำที่รอในการที่จะ ดำเนินการสร้างซ่อมแซมใหม่ทั้งหมดนี้ อีกประมาณสัก สิบสาม แห่ง มีเรือนจำที่ต้องย้ายออกไปนอกเขต ทั้งหมดนี่ครับที่ชุมอยู่ในเขตชุมชนเทศบาลชุมชนแออัดนี่ทั้งหมด สิบหก แห่ง และก็เรือนจำที่ ศาลตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีเรือนจำ นักโทษที่จะไปขึ้นไประหว่างคดีที่ต้องไปรายงานตัวกับศาลนั้นต้องเดินทางร้อยกว่ากิโลเพื่อไปศาลในแต่ละนัด ซึ่งทำให้ผู้ต้องขังแต่ละคนบอบช้ำกลับไปแล้วป่วยเกือบทุกคนอีก สิบสาม แห่ง รวมเรือนจำทั้งหมดนะครับที่เราจะมีแผนสร้างงานนี่ประมาณ สี่สิบ แห่ง แต่ท่านทราบไหมครับว่า ทุกปีเราจะได้งบประมาณในการสร้างเรือนจำใหม่แค่หนึ่งแห่ง เพราะรอที่จะสร้างเรือนจำได้ครบทั้ง สี่สิบ แห่งนี่ เราต้องใช้เวลาอีก สี่สิบ ปี ก็เป็นข้อสังเกตข้อพิจารณาที่จะเรียนฝากไปยังรัฐบาลและก็เพื่อนสมาชิกทั้งหมด ประการที่สองครับ เรามีเรือนจำทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งเพื่อ รองรับผู้ต้องขังนะครับที่มีความจุรองรับผู้ต้องขังตามมาตรฐานสากลนะ เรารองรับผู้ต้องขังได้ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน แต่สภาพข้อเท็จจริงณวันนี้นะครับ หนึ่ง สิงหาคม เรามีผู้ต้องขังทั้งหมดอยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน คน ผู้ต้องขังที่ล้นปริมาณจำนวนอยู่แสนกว่าคน เพราะแน่นอนครับเป็นปัญหาที่ความแออัดไม่สามารถที่จะแก้ได้ในระยะเวลาช่วงสั้น แต่ว่าในบรรดาผู้ต้องขัง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน คนครับมีข้อสังเกตที่ผมใครจะขอเรียนกับเพื่อนสมาชิกให้ทราบนะครับว่าผู้ต้องขังที่ต้องหาเกี่ยวกับคดียาเสพติดทั้งจำหน่ายทั้งเสพทั้งผู้ค้าทั้งหมด ประมาณ สองแสน คน เหตุที่เรือนจำของเราทั้งหมดทั่วประเทศต้องล้นก็เนื่องจากผู้ต้องขังประเภทยาเสพติดเนี่ยมีปริมาณมากเกินที่จะกำหนดนะครับและที่สำคัญครับเมื่อเรากำหนดว่าผู้ต้องขังหรือผู้ต้องหาที่ถูกคดีเสพยาเสพติดนี่ เราถือว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วย แต่กระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดครับผู้ป่วยเรากลับใช้กระบวนการในการที่จะให้สู่กระบวนการรักษาและบำบัด และก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่ครับไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาและบำบัดเพราะเราไม่มีสถานบำบัดรองรับเพียงพอผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เป็นผู้เสพจะถูกส่งกลับไปยังบ้านเรือนหมู่ภูมิลำเนาเดิมและก็มารายงานตัวกับเจ้าพนักงานคุมประพฤติเป็นระยะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงในการกลับเข้ามาในเรือนจำและพัฒนาไปสู่ผู้ค้านี่เป็นไปได้อย่างมาก เพราะฉะนั้นรายงานชุดนี้นะครับเราทำทั้งหมดเพื่อสรุปข้อสังเกตขึ้นมาทั้งหมดสิบประการ รายละเอียดทั้งหมดปรากฏอยู่ในเอกสารซึ่งวางอยู่ต่อหน้าเพื่อนสมาชิกทุกท่านแล้วนะครับ ผมคิดว่าก็พยายามรายงานสรุปอย่างสั้นที่สุดเพื่อเพื่อนสมาชิกที่เตรียมเสนอยติจะได้มีเวลาในการอภิปรายเพียงพอครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ